สื่อหลายสำนักรายงานพร้อมกันว่าเขมรเหิม รถถังกว่า 30 คันถูกส่งเข้าพื้นที่แนวรบด้านเหนือของจังหวัดพระวิหาร โดยมีทหารติดอาวุธครบมือคุ้มกันแน่นหนา แต่สิ่งที่โลกไม่คาดคิดคือกองทัพไทยได้เตรียมพร้อมล่วงหน้าไว้แล้วอย่างรอบคอบ หลังระบบเรดาร์และโดรนลาดตระเวนของกองทัพตรวจพบความเคลื่อนไหวต้องสงสัยตั้งแต่หัวค่ำ ในเวลาเดียวกันกองบัญชาการสูงสุดได้สั่งให้หน่วยลาดตระเวนพิเศษเคลื่อนเข้าสู่แนวหน้า พร้อมส่งกำลังจากหน่วยรถถังหลักและกองร้อยทหารราบยานเกราะเข้าประจำพื้นที่ เพื่อตรึงแนวไม่ให้สถานการณ์บานปลาย รายงานระบุว่าเมื่อเวลาประมาณ 23:40 นาที กัมพูชาเริ่มขยับแนวรบเข้าใกล้ชายแดนมากขึ้น ทำให้ทหารไทยต้องเปิดไฟสนามและเข้าประจำจุดทันที เสียงเครื่องยนต์ของรถถังไทยไทย 69 และ VT4 ดังสนั่นไปทั่วแนวชายแดนการเคลื่อนไหวของไทยรวดเร็วและเป็นระบบจนฝั่งกัมพูชาต้องชะงัก ชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนเล่าว่า คืนวันนั้นไม่มีใครกล้านอน ทุกคนเฝ้ามองแสงไฟจากฝั่งกัมพูชาที่ค่อยๆ เคลื่อนเข้ามาอย่างน่าหวั่นใจแต่ในที่สุดเสียงวิทยุสื่อสารจากหน่วยไทยก็ดังขึ้น ควบคุมสถานการณ์ได้แล้วไม่มีการรุกล้ำทำให้ผู้คนพากันถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้ทุกฝ่ายตื่นตระหนก เมื่อรายงานข่าวด่วนจากพนมเปญระบุว่า สมเด็จฮุนเซนผู้นำกัมพูชาได้สั่งอพยพเจ้าหน้าที่และครอบครัวทหารบางส่วนออกจากพื้นที่ชายแดนอย่างเร่งด่วนในช่วงกลางดึก สาเหตุเนื่องจากมีข่าวลือว่ากองทัพไทยเตรียมเปิดยุทธการตอบโต้หากมีการละเมิดแอนวเขตเกิดขึ้นจริง ในโลกออนไลน์ของกัมพูชามีการแชร์คลิปวิดีโอจำนวนมาก แสดงให้เห็นขบวนรถทหารและประชาชนที่เร่งหลบหนีออกจากพื้นที่ เสียงไซเรนดังระงมทั่วเมืองชายแดนจนเกิดความโกลาหล ชาวบ้านบางส่วนกล่าวว่า เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแค่เห็นทหารเคลื่อนออกไปพร้อมรถถังตอนตี 1กว่าๆขณะเดียวกันสื่อไทยรายงานว่ากองทัพภาคที่ 2 ของไทยได้รับคำสั่งจากศูนย์บัญชาการให้คงกำลังเต็มรูปแบบ และห้ามถอนกำลังออกจากพื้นที่จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย มีรายงานเพิ่มเติมว่ากองทัพอากาศไทยได้ส่งเครื่องบินลาดตระเวนกริเปนและโดรนลาดตระเวนแอร์เมสขึ้นบินตรวจตราแนวชายแดนต่อเนื่องตลอดทั้งคืน นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระบุว่า การเคลื่อนไหวของกัมพูชาครั้งนี้อาจเป็นการโชว์กำลัง หรือทดสอบการตอบสนองของไทยหลังจากมีข่าวการซ้อมรบร่วมของไทยกับพันธมิตรต่างชาติเมื่อสัปดาห์ก่อน ขณะที่ฝ่ายไทยเลือกใช้ยุทธวิธี ตรึงแนว อย่างสุขุมไม่ตอบโต้โดยตรงแต่แสดงพลังให้เห็นว่าพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ สถานการณ์ตึงเครียดกินเวลาหลายชั่วโมง ก่อนที่ในช่วงรุ่งเช้ากองทัพกัมพูชาจะเริ่มถอนกำลังบางส่วนออกจากพื้นที่ ขณะเดียวกันก็มีการออกแถลงการณ์อย่างไม่เป็นทางการจากโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ระบุว่าเป็นการฝึกซ้อมทางยุทธวิธีภายในประเทศ ไม่มีเจตนารุกราน แต่หลายฝ่ายมองว่านี่คือ ข้ออ้างที่ไม่สามารถกลบความจริงได้ว่าการเคลื่อนรถถังเข้าประชิดชายแดนคือการยั่วยุที่อันตรายอย่างยิ่ง เพราะพื้นที่บริเวณปราสาทพระวิหารนั้นถือเป็นจุดเปราะบางที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเคยเกิดความขัดแย้งรุนแรงมาแล้วในอดีต สื่อระดับโลกอย่างรอยเตอร์และอัลเจซีรายังรายงานตรงกันว่าสถานการณ์ดังกล่าวสร้างความวิตกให้กับประเทศเพื่อนบ้าน เนื่องจากทั้งไทยและกัมพูชาต่างเป็นสมาชิกของอาเซียนที่ควรยึดแนวทางสันติ ไม่ใช่การใช้กำลัง ต่อมาในช่วงบ่ายวันเดียวกันมีรายงานว่าผู้นำกัมพูชาได้เรียกประชุมด่วนระดับสูง และมีคำสั่งให้หน่วยข่าวกรองตรวจสอบ ความเคลื่อนไหวของไทย อย่างใกล้ชิดขณะที่ฝ่ายไทยยังคงตรึงกำลังเต็มพื้นที่ โดยมีการเสริมหน่วยทหารพิเศษจากกองพลทหารราบที่ 6 เข้ามาเพิ่ม ความเคลื่อนไหวนี้ทำให้คนทั้งประเทศหันมาจับตาสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอีกครั้ง หลายคนกังวลว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตพระวิหารครั้งใหม่ ที่จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและความมั่นคงของภูมิภาคโดยรวม แต่สิ่งที่ทำให้คนไทยภาคภูมิใจคือ ความเป็นมืออาชีพของกองทัพไทยที่แม้จะเผชิญแรงกดดันมหาศาลแต่ก็ยังควบคุมสถานการณ์ได้อย่างสงบ ไม่ตกเป็นฝ่ายยั่วยุและพร้อมปกป้องอธิปไตยของชาติทุกวินาที ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกล่าวปิดท้ายว่า ในเกมทางทหารใครใจร้อนคือผู้แพ้แต่ไทยแสดงให้เห็นแล้วว่าความอดทนและการเตรียมพร้อมคือชัยชนะที่แท้จริง ค่ำคืนนั้นสิ้นสุดลงโดยไม่มีเสียงปืน ไม่มีควันจากการรบแต่เสียงเครื่องยนต์ของรถถังที่ค่อยๆเงียบลง กลับสะท้อนถึงความตึงเครียดที่อาจปะทุขึ้นได้ทุกเมื่อ หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก้าวพลาดเพียงก้าวเดียว